สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารม <laughs> วันนี้เซลกามาตีเทิร์นรถนะครับจอห์นเดียร์ 3036E นะครับ ของพี่สิทธินนท์นะครับ อยู่บ้านขี้เหล็กนะครับ
เกียร์ไหนเรามาจาก
ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ1 2 3 4นี่หัวหน้านี่
หนึ่งไปทางไหน
คือกันกับของเฮาคือกันเลยกับของเฮา
โอ้หนึ่ง
ตัวนี้3แม่นครับ
อันนี้สาม
3 1 3 2 4 แม่นครับ
เอาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งทางพี่
โลให้ทั้งผล AB นั่น
หน่วยลูกให้
แม่นครับ A โล B ให้ ก็จะลอง
เดี๋ยว
ครับเบิ้ง <laughs> เราประจำช่องนะครับรถแบบนี้ตะกี้เจ้ากาเคยขายนะครับก็เลยพ่อหูเนี่ย ว่า เครื่องไอ้รถจอห์นเดียร์รุ่นนี้ใส่เครื่องยันมา39แรงนะครับ ใส่ยันมา39แรงมา
ครับผม
แต่ว่าพวกเกียร์พวกหยังเป็นของจอห์นเดียร์นะครับ
ว่าหาที่รถมาด้วยกัน
ไอ้มันจะเทิร์นเอา L5228 นะครับ มาทาน อยู่ใกล้ๆโชว์รูมนี่แหละประมาณ5กิโล6กิโลนะครับ
เรียกว่าอย่ารู้ที่เรา
ว่าหนาเพิ่นมาเบิ่งอุปกรณ์3อย่างนะครับคันนี้แต่ว่าเซลกายังบ่รู้ว่าราคาจะได้เท่าใดนะครับ
มันเป็นจัดการเองก่อน
คาดว่าน่าจะ
เจ้างานยังก่อน
200,000 กลางๆไปหาไปป่ายยังบ่รู้นะครับอันนี้สันนิษฐานนี่ซื่อ เพิ่นจะลองแล่นเบิ่งระบบเกียร์ระบบ ระบายความร้อน <laughs> เบิ่งความร้อนเบิ่งเกียร์นะครับ เอาไปหัวหน้าลองเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนแค่นี้กันแล้วก็โทรหาก่อนเข้ารถอยู่ ครับครับโทรหา
<laughs> รับเทิร์นนะครับรับเทิร์นทุกยี่ห้อคันนี้มีเหล่มนะครับ แบบบ่มีเหล่มก็มีนะครับ ที่เทิร์นที่เซลกาเทิร์นเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถสิเป็นรถจีนรถเก่านอกรถจดประกอบนะครับมีเอกสารอินวอยหรือบ่มี ถ้าบ่มีเหล่มนะให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้ได้นะครับบ่มีปัญหา โอ้สั่นดึนๆไปเลยมัน โอ้ผ่านใหญ่แฮง <laughs> เขาจะไปลองแล่นเบิ่ง เช็คเบิ่งเกียร์นะครับเบิ่งความร้อนนำ โอ้ โหถอยเสียเราเหลี่ยมภาพเลย โอ้เบิ่งคลัตช์นะครับ คลัตช์ดีบ่ นาน น่ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้นะครับ <laughs> เราก็สิไปลองแนวนี้แหละนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยู่ทางไกลก็บ่มีปัญหานะครับถ่ายรูปส่ง LINE มาเลยเดี๋ยวเซลกา ให้เราประเมินให้ บ่ได้ประเมินเองนะครับเราเป็นคนประเมินนะครับก็ส่งรูปต่อใน LINE ให้เพิ่น เพิ่นก็จะเป็นคนประเมิน เบิ่งเกียร์ เบิ่งคลัตช์เนี่ยถ้าอยู่ใกล้นะครับคือคันนี้แหละเราก็เข้าไปเช็คได้นะครับ โหด อย่าไปไกลเด้หัวหน้าน้ำมันระเบิดเด้ เอานะครับเดี๋ยวเรากลับมาก่อนนะครับ เนี่ยเรามาแล้วนะครับ ห่วย <laughs> เบรกจึกเลย โอ้เสียงดังดีแฮงเลย ท่อใหม่เฮ็ดท่อใหม่นะครับเฮ็ดท่อพักใหม่ ใส่ท่อเหลียด ล่วงเงินแล้วเดี๋ยวนี้หัวหน้า <laughs> โอ้ย เงียบกริบ โอ้ย คันนี้จะเข้าไปอยู่โชว์รูมเมืองศรีสะเกษนะครับ หาเมนเทิร์นกันได้ ก็อ้ายเพิ่นก็ว่าสิเทิร์นคักๆนั่นล่ะ <laughs> นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเอาไปดูแลต่อนะครับจึงเข้าไปติดต่อ โชว์รูมเมืองศรีสะเกษนะครับ มือสองเซลกาบ่ได้ขาย <laughs> เซลกาขายแต่รถใหม่นะครับ <laughs> มีลูกค้าเพิ่นโทรมาถามนะว่าเซลกามีมือสองบ่นะครับบ่มีนะครับ <laughs> มือสองเนี่ยจะเข้าไปในเมืองนะครับไปโชว์รูมเมืองศรีสะเกษนะครับ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะครับเขาไปเลือกไปชมได้นะครับมีเซลล์เพิ่นถ่ายอยู่หั่นล่ะ ส่วนข้อมูลน่ะเซลกาบ่ฮู้นะครับฮู้แต่ราคาที่เทิร์นประเมินเข้าไปบ่ฮู้ว่าราคาเพิ่นตั้งขายจริงๆน่ะอยู่จักบาทเท่าใดนะครับเพิ่นมีส่วนลดจังใดเซลกาบ่ฮู้นะครับตอนนั้น <laughs> แต่รถใหม่นี่ของแถม2รถพ่วงนะครับที่เนี่ย <laughs> โอ้ยมาตรฐาน นี่ อู้โรตารี่อยู่ห่มขี้เหล็กคุณบ่กล้า เข้าไปใกล้ เพิ่นหมาเพิ่นดุนะ <laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับหมาเรา บ่กล้าเข้าไปใกล้ ครับ เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นประเมินราคานะครับคาดว่าก็น่าจะ2กว่าอยู่ดอกนะครับ200,000กว่าอยู่ดอก แต่บ่ฮู้ว่าสิกว่าเท่าใด ครับเดี๋ยวคลิปมือมาส่งรถเซลกาสิบอกราคาอีกเทื่อนึง ให้เพิ่นเช็คราคาก่อนนะครับ เรียบร้อยเอามอดไว้บัดนี้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เด้นี่ <laughs> เจ้าของรถเพิ่น ไปรับนักเรียนนะครับ
ของเขาเว้ย
น่ะเห็นบ่ <laughs> เงียบกริบผมบอกแล้วมาทานเอานะครับพอกันไม่มือส่งรถพุ่นละนะครับวันที่26นี่ส่งของคุณพ่อกุมภานะครับอยู่บ้านคอนกาม ตำบลคอนกามอำเภอยางชุมน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษ ของไอ้เราเดี๋ยวเราเบิ่งมือแค่นึงเดี๋ยวเบิ่งราคาประเมินก่อนนะครับเดี๋ยวแจ้งมือส่งรถพุ่นละ ตอนนี้บ่ทันได้ฮู้ให้หัวหน้าเราพิจารณาอีกจัก30นาทีก่อนนะครับ จังสิบอกสู่ฟังใหม่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ